นี่เป็นขายหมื่นสี่ที่พี่น้องเด้อควายครับมี ส่งนี่ครับตะกร้อ หมื่นสี่ครับหมื่นสี่หมื่นสี่นี่ครับเท่านี้ครับผมตัวผู้ครับ ขายละหมื่นสี่แล้วตัวนี้น้องแม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่
ตัวแม่นะครับก็สีกันครับ
นี่ก็หมื่นสี่ตัวแม่ ตัวใหญ่ล่ะ
ก็ซื้อสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองบ่ส่งนี่พี่น้องเด้อหมื่นสี่หมื่นสี่ ตัวนี้สามหมื่นสองก็ซื้อกันแล้วเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งแต่ละสนาม ตีเป็นเนื้อในห้อยเขาซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
เหนือย่างเดียว
เนื้ออย่างเดียวเลยนี่ วันนี้ควายเข้าน้อยพี่น้องครับ ส่งนี่กับหมื่นสี่มัดที่นอนี่แถวแนวนี่
อันนี้เขาซื้อกันสี่โตซื้อเขาสองหมื่นเก้า
สี่โต
สองหมื่นเก้า แล้วอะไรอีกตัวหนึ่งมาใช้อยู่
สี่ตัวสองหมื่นเก้า แต่อีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ครับว่า
ไปทางไหนบุ๊กมันตัวน้อย
ตัวนี้ไรไปไหนเพื่อนตัวนี้ เขาซื้อกัน สองหมื่นสามตัวนี้ครับ เปรียบเทียบแต่ละสนามให้พี่น้องดูด้วยราคาแต่ละสนามมันไม่ไม่เหมือนกันนะพี่น้องแต่ว่าสนาม สนามสังสังขานี่เอ้ย สีขอนี่มันจะถูก เป็นต้นน้ำอีกตลาดหนึ่งครับที่ว่าในห้อยเขาไปต่อต่อราคาได้ ไม่แพงพี่น้องตัวละหมื่นสี่ ครับ วันนี้ควายเข้าน้อยดูในสายตาแล้วมีไม่ถึง มีไม่ถึง สามสิบตัว นี่ก็หมื่นสี่ เฉลี่ยตัวละหมื่นสี่ครับ หุ่นไปกำลังอาบน้ำกันครับพี่น้องครับ ตลาดนี้มันจะดีหนึ่งคือมันจะมีสระว่ายน้ำให้ให้ให้วัวควายเข้านี่ก็ซื้อแล้วครับนี่หมื่นสี่เฉลี่ยตัวละหมื่นสี่เด้อพี่น้องครับ ครับ เฮ้ยวันนี้นายห้อยเข้าน้อยพี่น้องครับนายห้อยควายเข้าน้อยมานี่ เข้าน้อยจริงๆวันนี้ ฝั่งโน้นน่ะเตรียมขึ้นรถอย่างเดียวนะเตรียมขึ้นรถมัดไว้นั่นเฉลี่ยหมื่นสี่หมดเลยครับ ถามถามคนที่เขาซื้อไว้เรียบร้อยเลี้ยวขึ้นรถอย่างเดียว เดี๋ยวบ่ายสามก็จะออกกันแล้ว นี่ก็เตรียมขึ้นรถไปแล้วนี่